สถาบันก็คือเหมือนกับขาดอาจารย์สอนภาษานะครับเพื่อนเพื่อนท่านนี้ก็เลยแนะนำให้ไปเป็นอาจารย์สอนภาษาที่สถาบันก่อนนะครับ
อืม
ทีนี้ก็เริ่มสอนภาษาอังกฤษละนะครับให้กับชาวไทยเริ่มต่อมานะครับก็คือภาษาฝรั่งเศสให้กับชาวไทย
ค่ะ
ต่อมาก็มีการสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติหมายถึงเป็นชาวตะวันตกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แรกๆก็จะคลุกคลีกับเนี่ยสามภาษานี้นะครับ แต่ก็มีคนที่เรียนภาษาจีนประปราย ประปรายนะครับจนกระทั่งเมื่อปี 1999 นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ โอกาสได้รับเชิญไปเป็นอาจารย์สอนภาษาอยู่ 2 สถาบัน นะครับ2สถาบันดูเหมือนกับสอน2สถาบันทีนี้ก็จะต้องแบบแบ่งเวลาละนะครับ วันนี้เราไปตรงนี้อีกวันหนึ่งเราไปช่วยอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือว่า จึงเริ่มที่จะมีการแบบประเภทสอนภาษาจีนอย่างจริงจัง พอสอนเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่า ภาษานี้ มันไม่ใช่ภาษา ที่เราจะสอนเพียงแค่ให้เขาพูดได้ฟังได้ แต่เราอยากจะสอนให้เขาสามารถที่จะ สัมผัส ได้ถึงความงาม ความลึกซึ้ง
อืม
และบอกว่าชาตินี้จะไม่ลืมภาษาจีนอีกเลยจะอยากจะเรียนภาษาจีนอีกตลอดตลอดไป อยากให้คนไทยมีโอกาสได้สัมผัสถึงความรู้สึกตรงนี้เหมือนกับที่เราเคยสัมผัสมา
อืมค่ะ
ดังนั้นก็คือการสอนภาษาจีนมันเป็นแปลกมันเป็นอะไรที่แปลกมากก็คือสอนภาษาอื่นไม่เห็นเกิดความรู้สึกอย่างนี้เลย แต่พอสอนภาษาจีนปุ๊บมันมีความรู้สึกว่ากำลังถ่ายทอดภาษาของบรรพบุรุษ
อืม
ให้กับคนอีกชาติหนึ่งและมีความสุขกับการถ่ายทอดตรงนั้นมากเลย ทุกครั้งที่ถ่ายทอดมีความสุข เห็นเขาพูดได้ เห็นเขาอ่านได้ จากคนที่ไม่รักชอบภาษานะครับทำให้เขาเนี่ยลืมความยาก ลืมภาษาจีนไม่สำคัญอย่างเงี้ยนะครับลืมทัศนคติลบๆต่างๆเกี่ยวกับภาษาจีนออกไป ถือว่าเราชนะละ
อืม
คนที่เดินเข้ามาไม่ชอบ เดี๋ยวจะทำให้ชอบ คนที่เดินเข้ามาเราซื้อคนไทยนะเนี่ย ไม่มีเชื้อสายจีนเลยจะเรียนได้หรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกในใจให้เวลา3 ปีจะพิสูจน์ให้ดู
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะคือนักเรียนแต่ละคนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ มองพวกเขาบอกว่าต้องทำให้พวกเขาเป็นภาษาจีน ไม่ใช่เพียงแค่ เหมือนกับพูดได้หรือใช้ได้แบบผิวเผินเท่านั้นเอง จะอ่านก็อ่านได้ จะแปลก็แปลได้ แปลแบบเห็นตัวหนังสือไม่เห็นตัวหนังสือก็แปลได้ จะอ่านโดยที่ว่าไม่ต้องเปิดพจนานุกรมก็ทำได้ นะครับ คือดูรากศัพท์ตัวซ้ายตัวขวาสามารถที่เดาความหมายของศัพท์คำนี้ออกมาได้นะฮะ แล้วก็คือยังสามารถที่จะทำให้พวกเขาเนี่ย คือตรงนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องของว่าเป้าหมายในการสอนนักเรียนคืออย่างไรแล้วล่ะนะฮะ ตรงนี้จะต้องพูดยาว แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ จะต้องใช้กับนักเรียนในขณะที่นักเรียนมาปฐมนิเทศ
อืม
นะครับ เพราะจะไม่รับสมัครนักเรียนตอนที่เหมือนกับโทรศัพท์มาหรือเดินเข้ามาหานะครับ บอกว่าหล่าวซือผมอยากจะเรียนภาษาจีนกับหล่าวซือได้ข่าวว่าหล่าวซือสอนดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บอกว่า
ค่ะ
จะไม่รับสมัคร เพราะคุณยังไม่รู้เลยว่าหล่าวซือใช้วิธีไหนสอนคุณ ใช่ไหมฮะ ภาษาไม่ใช่จะเรียนกันง่ายๆไม่ใช่จะสอนกันง่ายๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่วิธีการสอนตรงนั้นนะคุณเปิ้ลนะครับขอเรียนตรงนี้อีกนิดนึงนั่นก็คือว่าเนี่ยฮะมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะที่สอนภาษาจีนเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าตัวเองภูมิใจ ปลื้ม มีความสุข ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่แต่เหมือนกับตัวเองกำลังให้ กำลังมอบออกไปกำลังให้ในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆรักมากๆดังนั้นมั่นใจได้เลยว่านักเรียนที่เรียนกับหล่าวซือนะ
อืม
ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เรียนภาษาจีนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนจะสัมผัสได้ว่าหล่าวซือรักภาษานี้ในขณะที่หล่าวซือถ่ายทอดไม่เป็นก็จะพาพูดพาพูดพาอ่าน3
อืม
ชั่วโมงไม่หยุด ไม่หยุดนักเรียนจบปุ๊บสวนขึ้นมาปั๊บนักเรียนจบปุ๊บสวนขึ้นมาปั๊บ
ต่อเนื่อง
ต่อตลอดได้เวลานะครับ คือมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งคุณเปิ้ลไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกอย่างนี้อย่างไร
อืม
นะครับ
มาถึงตอนนี้แล้วหล่าวซือมีลูกศิษย์กี่คนแล้วก็เริ่มต้นตอนที่สอนภาษาจีนใหม่ๆตอนนั้นนี่มีคนเข้ามาเรียนกี่คน
ก็เริ่มจากคลาสแรกก่อนก็จะมีคลาส2 ต่อใช่ไหมคลาสหนึ่งก็ประมาณ30กว่าคนได้คุณเปิ้ลนะครับ30กว่าคนได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนคลาสที่1ต่อมาก็คลาสที่2แล้วก็นักเรียนนะครับเวลาที่เรียนแล้วประทับใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
มีญาติพี่น้องที่อยากจะเรียนเขาก็จะบอกต่อๆกันไปเขาอดไม่ได้ที่จะบอก
อืม
ไปสิไปสิอย่าไปที่อื่นนะไปที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์นะทุกวันนี้ก็เหมือนกันครับว่าที่ลูกศิษย์ที่เขาเรียนจากที่อื่นและไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็มาเรียนกับหล่าวซือเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวชอบลูกศิษย์อย่างนี้นะครับ ลูกศิษย์ที่มาปุ๊บมาเจอหล่าวซือนะครับเขาอาจจะบางทียังไม่เห็นคุณค่าของความรู้ที่
อืม ค่ะ
เราถ่ายทอดให้แต่ถ้าเผื่อเป็นลูกศิษย์ที่อยากจะบอกว่าชอกช้ำจากที่อื่นมาเหมือนกับว่าเสียเวลาเป็นปีๆหลายปี
อือฮึ ค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับเสียความตั้งใจและสำคัญเรียนจนเสียความรู้สึกแล้วนะครับแบบประเภทเหมือนกับมันไม่มีที่ไหนไปอีกแล้วอะไรมันจะจมน้ำแล้วนะครับพอได้เห็นว่าหล่าวซือว่าเอ้ยมีที่นี่ตรงนี้นะครับนักเรียนมาแบบลักษณะที่ว่าเกาะเหมือนกับเป็นขอนไม้
ยังไม่สำเร็จ อืม อา
ขอนไม้ที่จะแบบพาพวกเขาไปสู่
อืม
อีกฝั่งหนึ่งเลย
เทคนิคหรือว่าวิธีการในการสอนของหล่าวซือเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆยังไง
ต้องเข้าใจก่อนว่าหล่าวซือท่านอื่นเรียนภาษาเหมือนกับหล่าวซือไหม
อา
ใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับว่า ถามคุณเปิ้ลก่อนว่าชาวไทยทุกคนสามารถสอนภาษาไทยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะแต่พูดได้นะเขียนได้นะเข้าใจนะ
ค่ะ คือพูดได้ ค่ะแต่ถ้าจะไปสอนให้ละเอียดลึกซึ้งเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่ เรียกว่าต้องเรียนแล้วก็ลึกซึ้งกับมันมาตั้งแต่ต้น
ใช่
อืมแล้วก็รัก
ใช่ฮะแต่คุณเปิ้ลถามอีกนิดนึงนะ
อืม
คนไทย ที่เรียนมาแค่ภาษาเดียว
ค่ะ
ไปถ่ายทอดให้กับชาวต่างชาติคิดว่าอาจารย์ท่านนี้จะสามารถสื่อสารหรือถ่ายทอดเป็นยังไง สมมติอาจารย์ท่านนี้อาจจะเป็นแค่ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษก็ได้ 2ภาษาเนาะ
อืม ค่ะ
สอนชาวอังกฤษอย่างเงี้ย
ค่ะ
คิดว่าเทคนิคอาจารย์การสอนของอาจารย์ท่านนี้จะเป็นอย่างไร
ก็คงจะสอนตามที่เคยได้เรียนมามั้งคะคือเคยเรียนแบบไหนแล้วก็ ก็คงจะถ่ายทอดเหมือนอย่างที่ตัวเองเคยเรียนมา
ครับ
แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ส่วนมากเวลาสอนไวยากรณ์ก็มักจะให้ท่องสูตรท่องสมการถูกไหมครับ ถามจริงๆว่าคุณเปิ้ลการสอนลักษณะอย่างนี้เนี่ยสมมุติว่าวันนี้เราเรียนหลักไวยากรณ์ไป3ข้อพรุ่งนี้เรียนอีก4ข้ออาทิตย์หน้าเนี่ยเรียนอีก7ข้ออย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปในความทรงจำนะครับ
อืม อืม
ในลิ้นชักสมองของเรานี่เต็มไปด้วยกฎไวยากรณ์หลักไวยากรณ์
อืม
ถามว่ามันเกิดความฉับพลันในการใช้ไหม
อืม
ตอนจะใช้นักเรียนมัวแต่
ค่ะ
ทำไงดีเนาะ
ไปนึกถึงสิ่งที่ครูสอน
ต้องเอาอะไรตั้งก่อน
อาค่ะ
กำรองมาก่อนกำตรงหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมัวแต่กังวลทำไมคุณต้องไปสอนไวยากรณ์ให้เขาท่องจำอย่างนี้ด้วยล่ะทำไมคุณไม่สอนให้เขาพูดเป็นและในภาษาที่พูดที่ถูกต้องสื่อสารออกมาเรียบร้อยแล้วในนั้นมีไวยากรณ์ที่ถูกต้อง
ค่ะ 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 อืม อืม
สอนภาษาไม่ใช่สอนคณิตศาสตร์ไม่ใช่สอนฟิสิกส์ไม่ใช่สอนเคมี x เอาตัวเลขตัวนี้ใส่เข้าไปในตำแหน่งของ x เอาตัวเลขตัวนี้ใส่เข้าไปในตำแหน่งของ y คุณไม่ได้กำลังสอนตรงนี้นะ
อืม
ภาษาคือศิลปะนะ
สิ่งที่เราซือสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วว่าจะมีมาโรงเรียนที่คือเวลาเราเรียนทบทวนเองใช่ไหมคะเราก็จะ มีบทความภาษาจีนตัวหนังสือภาษาจีนเราก็จะ เขียนภาษาไทยออกมาที่กระดาษ แล้วเราก็อ่านเองแล้วก็แปลเองทำของเราเองคนเดียวพอเรายุ่งยุ่งยุ่งวิธีฝึกของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ผลไงและมีหนึ่งที่ชอบมากเลยคือเราซื้อเขาจะให้แบบฝึกอ่านก่อนตอนที่เรายังไม่ได้สอนอ่านเลยอ่ะให้อ่านก่อนแล้วก็ให้เราเดาว่าเอ๊ะมันอ่านว่าอะไรเราก็อ่านแล้วเราก็เอ๊ะมันอะไรมันอะไรมันคิดก่อนแล้วไงคะมันคิดก่อนนิดนึงแล้วพอตอนหลังก็จะมาซื้อเฉลยปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะทำให้จำแม่นเข้าหัวไปเลย
มาเรียนกับเราซื้อแล้วรู้สึกว่าเราซื้อมีพลังค่ะทำให้รู้สึกว่าแบบภาษาจีนน่าสนใจขึ้นเพิ่งตอนแรกตอนที่เรียนเนี่ยตอนนั้นอยู่ม.6 คือตอนที่จะเลือกตอนแรกกะจะเลือกเข้าบริหาร เสร็จแล้วพอได้มาเรียนกับเราซื้อรู้สึกว่าภาษาจีนน่าค้นหาเป็นภาษาที่สวยถ้าเราพูดได้เขียนได้ฟังได้ได้ทุกอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบชีวิตเรามันจะมีทางเลือกมากขึ้นนะคะเพราะเดี๋ยวนี้แบบแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวมันก็คงช่วยอะไรเราได้ไม่มากก็เลยรู้สึกว่าแบบ ถ้ามาเรียนนะ มันจะน่าจะดีขึ้นแล้วเราซื้อแบบสอนแบบดีจริงๆค่ะ
นั่นก็เป็นตัวอย่างความเห็นของนักเรียนที่มีต่อการสอนของหงหล่าวซือ สอนจนบรรดานักเรียนมั่นใจในภาษาจีนว่าไม่เป็นสองรองใคร ส่วนในช่วงหน้าเราจะพาตามไปดูว่าเหล่าซือของหงหล่าวซือนั้นคืออะไร ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
เชิญคุณเปิ้ลนะครับมาพบกับเหล่าซือของเหล่าซืออีกทีนึงหมายถึงครูของเหล่าซืออีกทีนึงนะครับ
ก็คือ ค่ะ โอ้โฮ เหล่าซือของเหล่าซือ ซึ่งล้วนแต่เป็นหนังสือ
ครับก็ไม่เชิงครับมีหนังสือด้วย
ค่ะ ค่ะ
มี DVD นะครับทั้งเป็น
ค่ะ
DVD หนัง DVD ซีรีส์นะครับอีกทั้งนะครับเนี่ยฮะครูที่สุดยอดของหล่าวซือนั่นก็คือ
อืม
งิ้วนะครับ
งิ้ว
เรื่องนี้คือแจปีหวยนะครับ
อืมค่ะ
พูดเรื่องที่ว่าแม่คนหนึ่งที่พลัดพรากจากลูกของตัวเองนะครับมา 16 ปี
ค่ะ
แล้วก็มาเจอกับลูกของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นขุนพลน้อยไปแล้วนะครับ
อืม
ที่ริมบ่อ
ค่ะ
หุ้ยหรือหวยก็คือเจอกันที่ริมบ่อนะครับ
อืม
แม่ลูกมาเจอกัน โดยที่แม่ไม่รู้จักลูก ลูกไม่รู้จักแม่